ตามคำเรียกร้องครับพี่น้อง อินทผลัมสวนพ่อสวยสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดครับ ปีนี้หัวตะขึ้นมา ให้พี่น้องส้มเบิ้งครับปีนี้ รู้สึกว่าสิเริ่ม เริ่มอายุหลายขึ้นก็สิดกขึ้นนะครับ สวนของพ่อสวยมาลำโกนอยู่สุวรรณภูมิครับอยู่ร้อยเอ็ดเข้านี่ละเป็นหลายต้นครับปีนี้อันนี้ว่าแม่นว่าแม่นห้วยมันคือบ่ดกว่าแม่นนะครับ เพราะว่าเราพอเราอ่อนคัดแล้วคัดแล้วว่าต้องเหลือหมากซ้ำนี่นะครับ เวลาใหญ่มากมันสิหน่วยใหญ่ขึ้นกันเอาไว้หลายๆมันก็จิมันก็จิหลายนะครับ มันหนักมันหน่วยไม่ใหญ่นี่ครับนี่ครับอันนี้ก็อาจจะบ่ทันได้คัด มันยังหน่อยอยู่เนาะครับ มื้อนี้วันที่ วันที่เจ็ดครับ เมษาโควิดนี่แหละต้องกักตัวอยู่ทงผิดละอย่าเลยออกมาถ่ายเบิ่งพี่น้องเบิ่งว่าอยากให้ลงรูปภาพหลายๆว่าจะได้มานี่แหละ สภาพ เดือนเมษาของ ทางร้อยเอ็ดมันก็สิ แห้งๆแหน่จักหน่อย นี่ครับ ว่า มันเกิดได้อีหลีบ่อินทผลัมอยู่ทางสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดเบิ่งครับ อันนี้ต้นน้อยเด้นี่ ผู้ใดสนใจก็ โทรเข้ามาได้ครับเบอร์โทรที่ถิ่มไว้อยู่ ท้าย คลิปที่ผมลงไว้นี่แหละ เอาแบบ ถ่ายแบบเต็มอิ่มเลยครับ เบิ้งมือ นี่ครับ สดสดครับ โอ้ปีนี้คักอีหลี ระวังติดโควิดนำแล้ววะ นี่ครับ นี่ก็ พอสวยนะครับ สวนนี่แหละกำลังเอามาจากไหนพ่อนี่
มันอั่นแม่มันกองหัก
โอ้
เลยตัดทิ้ง มันหลายโพด
โอ้ยเอาไปต้มกินสิว่าดีบ่เป็นซ่า นี่ครับยามมื้อเช้าก็ออกมาเบิ่งจังซี่แหละ ปีนี้มัน มันแล้งจักหน่อยบ่พ่อหรือจังได นี่ครับ พอเราก็สิมาเบิ่งยามมื้อเช้ายามมื้อแลงจังซี่ครับ ปีนี้ก็ สุปีบ่ค่อยได้เบิ่งให้ตา บ่ค่อยเบิ่งเป็นจิตครับแต่ว่าปีนี้ ตั้งใจสิเบิ่งครับอีกสวนหนึ่งปลูกหยังอะพ่อ โกโก้วะ โกโก้ครับสวนหนึ่ง
พุ่นเป็นต้นหุ่นยังดก
นี่ครับเดี๋ยวสิพาพามาเบิ่งครับ สวนของพ่อสวยอยู่ บ้านหนองแหลงครับอยู่สุวรรณภูมิร้อยเอ็ดนี่แหละ ปีกายนี่ก็ เป็นไดพ่อปีกาย
ปีกายได้ต้นละหมื่นกว่า
อืมในต้นละหมื่นกว่าพอนะ ปีนี้ก็คักก็ปีกายอีกครับเบิ่งผลผลิตเดี๋ยว เอ่อ ผลผลิตก็ เดี๋ยวนี้ตาม ลองพี่น้องลองเข้าไปเบิ่งในคลิป YouTube หรือคลิปหยังก็แล้วแต่ครับเดี๋ยวนี้คน ให้ความสนใจหันมาเบิ่งให้หันมาโภคบริโภคครับมันสิเป็นคล้ายๆครับ เป็นยาเป็นสมุนไพรเป็น คุณเอ่อ คุณสมบัตินะครับของอินทผลัมนี่มันมันหลาย นี่หมูกินสดครับเพิ่งครับ เนี่ย นี่นะครับ นี่ นี่ขนาดเป็นหน่วย อันนี้เป็นหน่วยนะครับนี่จะว่าจัก จัก อ่าเขาเอิ่นว่าคันแม่นบ้านนอกบ้านเฮาเป็นแซงเนาะครับเนาะ นี่ยังออกดอกอีกอยู่นี่ เบิ่ง นี่ครับ แม่นธรรมดาครับทางอีสานนี่ แต่นี่เพิ่นขาย เอ่อคันเป็น เขาเอิ่นเป็นนอมันบ่ครับเป็นนอก็จิ ค่อนข้างสิแพงนะครับ แพงอยู่นอมันอันเม็ดมันก็บ่ปานใดแต่ว่า เม็ดมันก็สิบ่แน่ใจว่ามันสิ เป็นตัวเมียบ่บ่ฮู้นะ เพราะว่า ตัวนี้อินทผลัมมันสิมีมีตัวผู้กับตัวเมียเนาะครับเนาะอันนี้ก็คือตัวเมียที่มันให้หน่วยจังซี่ ดกครับดก ปีนี้ อันนี้ก็ ต้นที่ออกดอกว่าท่านเหมือนนะครับ นี่กำลังสิโผล่ออกมานี่นี่แหละ เขาเอิ้นหยังก่อนพ่อ เอิ้น โอจันเออภาษาภาษาไอ้ที่เพิ่นเรียกไอ้ อินทผลัมนะครับเพิ่นจันนี่ครับ นี่แท่งจันออกมาขาวๆจังซี่แหละครับอันนี้ก็คือของตัวเมียนะครับ อันนี้ก็คือ อันอันนี้ต้นต้นมันนะครับอันนี้เขาชื่อว่า นอ ขันนอขายนี่ปกตินอขายนี่ณปัจจุบันนี่สิอยู่ประมาณ เท่าไหร่พ่อ ประมาณ สี่พัน ครับ ก็คือเอานอ สี่พันสองร้อย ครับก็คือเอานอนี่ไปไปลงดินนี่ก็คือเป็นตัวแม่เลยนะครับแต่เกิดพี่น้องเอาเม็ดไปไปกาแล้วก็มาปลูกนี่ เปอร์เซ็นต์สิหน่อยหลายๆครับจะสมมติว่าร้อยเม็ดนี่สิเป็นอยู่จักเม็ดหนึ่งหรือบ่เป็นเลยก็ได้ครับ เนี่ย มันก็เลยซื้อลงทุนซื้อ การสิเฮ็ดก็คือเพิ่นว่าเฮ็ดแต่หน่อยไปหลายนะครับ ซื้อจักสี่หานอไป พอมันใหญ่ขึ้นมามันก็สิเกิดมานอใหม่เพิ่นเป็นหยังจังเพิ่นกล้าซื้อแพงเพิ่นสิเฮ็ดจักหน่อยไปหลายผู้ใดมีเงินหลายก็ซื้อหลายนะครับ เดี๋ยวกันบ่มีบ่มีเงินก็ ซื้อเป็นเม็ดไปกล้า ก็สิตกประมาณเม็ดละยี่สิบบาทนะครับ นี่ครับบรรยากาศ หน้าแล้ง น้ำท้องร่องก็ ลดหน่อยลง แต่ว่ามี ปูนเบิ่งไกลๆครับ พลังงานแสงอาทิตย์ ต้องติดน้ำไว้ไฟน้ำนะครับเนาะ เพราะว่าหน้าแล้ง ขันน้ำบ่ดีก็ สิให้ผลผลิต เม็ดบ่ใหญ่นะครับ อินทผลัมชนิดกินผลสดครับ ออกมาจะเป็นลูกสีเหลืองๆหวานกรอบ นะครับแค่นี้นะครับเมื่อนี้แต่เกิดมีอีกก็ดีเดี๋ยว